ครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ออยู่ถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้านะครับแถว แถวไหนแถวใกล้ๆลาดพร้าวนี่แหละ แถวบางเขนนะครับ จะไปขึ้นทางด่วนดินแดงนะครับจะไปลง อ่าไปลง แถว สาทรนะครับเดี๋ยวดูก่อน ว่าจะไปลงตรงไหนจะไปลงดาวคะนองหรือว่าสาทรดีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออกนะ ลาดพร้าวสะพานควาย นี่ก็เป็นถนนอะไรนะถนน งามวงวานนะครับเมื่อกี้เนี่ย หรือว่าถนนรัชดารัชดา ก็ยังเป็นถนนวิภาวดีอยู่นะครับคลิปนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ รู้สึกว่ากฎหมายจราจรจะออกมานะครับผมได้ดูใน ในเน็ตนะ เขาบอกว่ารถวิ่งขวาเนี่ย วิ่งเกินร้อยได้นะครับรถเลนขวานะครับ อย่างรถกระบะรถเก๋งอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าห้ามวิ่งต่ำกว่าร้อยนะครับ เฉพาะเฉพาะเลนขวานะแต่ไม่รู้ว่าเป็นถนน ที่ไหนนะครับถนนต่างจังหวัดหรือว่าถนนในกรุงเทพ แต่ก่อนที่ผมทำ YouTube นะผมทำคลิปไปถ่ายแถวทางด่วนอะไรเงี้ย ก็จะโดน โดนจดหมายมาถึงบ้านเรื่อยนะครับใบสั่ง หาว่าเราขับ ความเร็วนะครับ ขับรถ เกินร้อยอย่างเงี้ย จะมีใบสั่งมาถึงบ้านเรื่อยนะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าวิ่งขวานี่วิ่งได้เกินร้อยนะ ห้ามต่ำร้อย ถ้าวิ่งต่ำกว่าร้อยให้วิ่งเลนซ้ายนะครับ ไม่ให้วิ่งเลนขวา ดูเหมือนว่าถนนมันจะทรุดตัวลงนะรถวิ่งบ่อยๆนะ ตอหม้อมันจะนูนๆขึ้นนะครับ ก็มาถึง แยกสุทธิสารนะตรงนี้ สุทธิสารห้วยขวาง ก็เป็นสองชั้นสามชั้นกันเลยนะครับตรงนี้ ข้างบนก็เป็นทางด่วนโทเวนะครับ เป็นช่วงที่ข้ามแยก ผมจะไปขึ้นทางด่วนนะครับ ทางด่วนดินแดง ฝาท่อเต็มไปหมดเลย ข้างหน้าก็จะเป็น ด่านจ่ายเงินนะครับค่าทางด่วน ห้าสิบบาทนะครับค่าทางด่วน เฉพาะใน กรุงเทพนะ ขึ้นด่านเดียวลงด่านเดียวนะครับ ถ้าถ้า ถ้าสมมุติว่าถ้าไปทางพระรามเก้าเนี่ย แล้วก็ไปลง รามคำแหงนี่เราอาจจะต้องเสียเพิ่มอีกสิบบาทนะครับ อาจจะมีอีกด่านนึง ข้างหน้านะครับ อตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางดาวคะนองนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ตึกใบหยกนะครับ วันนี้ดูกันยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจอกันนานครับ เป็นบรรยากาศบนทางด่วนนะครับอีกรอบหนึ่ง เป็นขึ้นลงๆอยู่นี่แหละนะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ขึ้นมาจากดินแดงวิภาวดีนะครับจะไปทางดาวคะนอง ก็แถวเพชรบุรีนะเนี่ยแถวนี้ ถนนเพชรบุรีนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นเส้นทางรถไฟก็จะเป็นถนน สุขุมวิท นี่นะ นี่คือเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวเข้ม ถนนสุขุมวิท ก็ดูบรรยากาศกันสบายๆนะครับวันนี้ กับช่อง Bao rin นะครับนำมาฝากกัน ใครที่คิดถึงกรุงเทพนะครับหรือว่า ผู้ที่อยู่ต่างประเทศอยากจะเห็นบรรยากาศของประเทศไทยนะครับตอนนี้ ยังปกติดีอยู่ไหมนะครับนี่ ก็ยังปกติดีนะครับ ประเทศไทยก็ยัง เหมือนเดิมนะครับนี่ก็ใช้ชีวิตกันปกติ ขับรถขับลากันไปมากันเหมือนเดิมนะครับนี่ ทำมาหากินกันทำงานทำการ แต่ตาม แหล่งท่องเที่ยวอะไรพวกนี้อาจจะเงียบหน่อย นี่ครับดูจากป้ายจราจรเนี่ยสีเขียวเลยเนี่ยเขียวตลอดเลย ไปทางไหนก็ ไม่ติดนะครับช่วงนี้ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับวันวันเสาร์ วันหยุดของหลายๆคนน่ะ โดยเฉพาะสายข้าราชการนี่ก็เสาร์อาทิตย์หยุดแล้ว เนี่ยเขาก่อสร้างมาจากตรงไหนเนี่ยมาจากแถวคลองเตยหรือเปล่านะครับ โอ้สร้างเป็นทางด่วนอะไรนี่ ผมไม่รู้นะครับนี่ เป็นสะพานข้ามแยกหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แถว ถนนรัชดานะเนี่ยข้างล่างนี่ ก็ไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลมานะครับก็ไม่รู้นะครับ จะพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่ถูกนะครับ มันจะไปเชื่อมกับไอ สะพานพระรามเก้าคู่ขนานตัวใหม่หรือเปล่านะครับยังไม่แน่ใจ ไปทางดาวคะนองนะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสดีนะครับ ดาวคะนองชิดขวาไป จะไปขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างนะครับ สะพานพระรามเก้าคู่ขนาน นี่ครับแถวนี้เขาก็สร้างกันอยู่นะครับแต่ก็ยังดูไม่ออก ตอนนี้ก็กำลังวิ่งขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับ สะพานคู่ขนานเขาก็จะสร้างมาฝั่งซ้ายนี้นะ ทางด้านซ้ายนี่แหละ โอ้นี่ขึ้นมาจุดสูงสุดเลยนะครับนี่ของสะพาน ก็จะไปลงดาวคะนองนะครับ หรือว่าจะไปลงสุขสวัสดิ์ดีนะไปลงสุขสวัสดิ์ดีกว่านะครับ นี่คือถนนสุขสวัสดิ์นะครับนี่ คลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับตรงถนนสุขสวัสดิ์เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ